โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ วันนี้พามาร่วมติดตามบรรยากาศทริปสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เราจัดกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งเรียกว่ามาชมบรรยากาศของความสุขสนุกสนาน ติดตามเรื่องราวของศิลปวัฒนธรรม แล้วก็ความน่าภาคภูมิใจของชาวจังหวัดราชบุรีกัน วันนี้พามาที่แหล่งรวบรวมความรู้ได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องราวของโอ่งจังหวัดราชบุรี ยังอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าจริงๆการที่เราเอ่อเลือกใช้ภาชนะที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติ ปัจจุบันเนี่ยมีความคิดแล้วก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการลดการใช้พลาสติก เพราะว่าไมโครพลาสติกพวกนี้มีผลต่อเรื่องของเส้นเลือดหัวใจ เรื่องของภูมิต้านทาน แล้วก็ระบบต่างๆในร่างกายของเรามากทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้จะมารู้จักกันนะคะ เกี่ยวกับการใช้โอ่งเป็นภาชนะที่ช่วยในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ดูแลสุขภาพของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากทายาทโรงโอ่งเรืองศิลป์นะคะ กับคุณเบล ชัญญานุชชินพานุวัฒน์นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเบลค่ะ น้องเบล เรียกว่าโหสถานที่สวยงามทันสมัยเนาะและทีนี้
ขอบคุณค่ะ
ปกติเราจะมองว่าโอ่งมันคือขนาดใหญ่ใส่น้ำ
ค่ะ
เห็นบอกว่าน้องเบลตอนนี้พัฒนาเพื่อให้โอ่งสามารถเป็นภาชนะใส่อาหารได้
ใช่ครั้งแรกตอนที่สร้างเรื่องของโอ่ง
ค่ะ
เราอยากให้แบบว่าคนเข้าถึงได้ง่ายเออ
อ่า
พอเข้าถึงได้ง่ายปุ๊บเราก็แบบว่า ทำยังไงให้มันน่ารักวะอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาเราด้วยความข้องใจเนาะอยู่กับโอ่งมาทั้งชีวิต
อ่าฮะนี่รุ่นสามเลยใช่ไหมน้องเบลรุ่นสี่แล้วด้วย
รุ่นสี่แล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่นี่เสร็จแล้วก็คือแบบว่าด้วยความแบบข้องใจ อ่านในตำราเขาบอกว่ากินน้ำในโอ่งมันเย็นชื่นใจ
เออจริง
พอเราใส่น้ำแข็งไปปุ๊บอะเย็นมาก
สำหรับโอ่งดินธรรมดาที่ไม่ใช่เซรามิก
ใช่เราใช่เรา ใช่
อ๋อเย็นกว่าเซรามิกอีกเหรอ
ใช่
เออแปลกนะ
ตัวนี้มันเป็นเนื้อดินที่เหมือนเราเอาไป เช็คดูกับทางอุตสาหกรรม
ค่ะ
อ่าอุตสาหกรรมจังหวัดก็เอาไป test ดินราชบุรีเนี่ยค่ะได้การจดเป็น จี ไอใช
จี ไออาร์แหล่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อืม
่ ทางภูมิศาสตร์ใช่ที่มีเฉพาะในจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเก็บน้ำได้เย็นกว่า
ใช่
ปลอดภัยเพราะเป็นดิน
ปลอดภัย
มีสารอะไรใส่ไหมใส่อาหารปลอดภัยไหม
อ่าอย่างนี้ ถ้า สมัยก่อนเนี่ยคือเขาทำกระบวนการวิธีช่วงตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ค่ะ
อ่าก็คือใช้ดินเลนแล้วก็ขี้เถ้า
อ่าฮะแบบเคลือบ
อ่า เคลือบ
เคลือบดินอีกทีหนึ่ง
ใช่
ให้เงาขึ้นมา
อ่าตรงนี้มันจะเป็นน้ำเลนสูตรแต่ละโรงงานก็จะไม่เหมือนกันแต่คือกระบวนการ
เอาเป็นน้ำเลน เทคนิคไม่เหมือนกัน
คล้ายๆกัน
อ
อ่าต้องบอกอย่างนี้ความเงาความวาวของเขา
ืม ค่ะ
อ่าแต่ละโรงงานวาวเงาไม่เท่ากัน
ซึ่งซึ่งซึ่งมันปลอดภัยไหมใส่อาหาร
ปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอน อ๋อเพราะโอ่งเขาก็ใส่น้ำเนาะ เพราะถ้าใส่น้ำปลอดภัยก็ใส่
ใช่
เอาแล้วโดนของร้อนได้ไหม
อันนี้ร้อนเย็นได้หมด ก่อนหน้านี้เคยอยากแบบว่าเฮ้ยลองเอาไป ใส่ไข่ตุ๋นสิเป็นยังไง
อ่าทำแบบไข่ตุ๋นญี่ปุ่นอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ได้หมดเลย คือแบบเราทดลองจากโอ่งหนึ่งใบเนี่ย เอามาดูว่าเย็นเป็นยังไงเย็นก็คือเย็นเลยร้อนก็คือคงทน
อ่า อ่า
เพราะว่ากว่าเขาจะแบบว่าเผาออกมาได้ เขามีความแกร่งของเขาในระดับหนึ่ง ซึ่งเราทำครัวแล้วล่ะ มันจะไม่ถึงองศาเขาอยู่แล้ว
เพราะเขาเขาเผาพันสองร้อยใช่ไหมแปดร้อยถึงพันสองร้อยองศาเซลเซียสนะคะ
แปดร้อยถึงพัน ใช่ใช่
อย่างอย่างร้อนจัดสุดๆเลยต้องไปดูเตาเผาเขามหัศจรรย์มากๆเลยทีนี้โอ่งเดิมมันต้องเป็นหน้าตาแบบนี้ใหญ่ๆเนาะ
ใช่ ค่ะ เนี่ย อันเนี้ยที่เขาเอาไปอ่าดองเหล้าอะไรเงี้ยคือแบบจะมีอยู่ช่วง
พอมันเป็น อ๋อ ทำคอมบูชาได้ไหมคอมบูชา
ได้ ได้
<laughs> ลองคอมบูชาพี่นะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือจานพอเป็นจานเป็นชามแล้วมันก็ไม่ใช่โอ่งแล้วสิ
ก็แล้วแต่เลย เพราะว่าโรงงานเราสามารถที่จะทำได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจาน เป็นชาม เป็น
แต่ใช้ดินแบบเดียวกันกระบวนการเผาเหมือนกัน
เดียวกัน ใช่ค่ะ
และแข็งแรง
ใช่
ทนทานเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะท่านผู้ชมซึ่งดิฉันคิดว่า ถ้าเราอยากจะรณรงค์ลดการใช้พลาสติกเราใช้ภาชนะที่มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมรณรงค์กันค่ะ
ค่ะ อืม
ใช้ภาชนะที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติเช่นดินของจังหวัดราชบุรีปลอดภัยไร้ไมโครพลาสติกแน่นอนนะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับน้องเบลชัญญนุชชินพานุวัฒน์นะคะทายาทโรงโอ่งเรืองศิลป์ที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองใครสนใจมาอาหารเขาก็อร่อยมากนะที่ร้านโอ่งข้าวโอ่งน้ำขอบคุณน้องเบลนะคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เอาพักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปเที่ยวราชบุรีกันต่อแต่ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนห้ามพลาดค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา